แม่นสุดอึ้ง คำทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในราศีพฤษภ กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป การเงินการงาน โชคลาภวาสนาร่ำรวยกองทรัพย์สมบัติหล่นทับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในราศีพฤษภ หมอดูชื่อดังได้ทำนายทายทักไว้ตรงกัน แม่นสุดอึ้ง เมื่อถึงกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป การเงินการงาน โชคลาภวาสนามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น กองทรัพย์สมบัติจะหล่นทับตัวของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ มีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเก็บ ท่านจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูล และยังเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โต ดวงชะตาชีวิตของท่าน ไม่ว่าดวงทางด้านต่างๆ ดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านนั้นจะถูกเปิด ทุกสิ่งทุกอย่างจะส่งผลดี ดวงชะตาชีวิตก็ดีตามไปด้วย ถือว่าช่วงที่จะถึงนี้ ดวงชะตาชีวิตพีคสุดๆ เป็นจังหวะที่โดดเด่นในทุกๆเรื่อง ความวุ่นวายต่างๆ นานาจะลดน้อยถอยลง ดวงชะตาชีวิตของท่านดีขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะดวงทางด้านการงานการเงิน รวมถึงโชคลาภวาสนาของท่าน จะโดดเด่นที่สุดก็จะเป็นเรื่องของการเงิน จะมีข่าวดีเข้ามาหลายช่องทาง มีรายได้เข้ามาหลากหลาย เมื่อผ่านกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้ว การเงินของท่านจะคึกคัก หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ปัญหาต่างๆ นานาที่ผ่านเข้ามาที่ท่านนั้นได้ประสบพบเจอ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและหายไป งานที่คิดว่าเครียดจะคลี่คลาย ดวงชะตาชีวิตของท่านจะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่ดี เรื่องการงานก็ถือว่าจัดเต็มไม่น้อยหน้าเรื่องการเงิน ท่านจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีในเรื่องของการงาน ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุน รวมถึงเพื่อนร่วมงานของท่านด้วย บางคนอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือบางคนมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานเข้ามา สำหรับคนไหนที่ตึงเครียดกับเรื่องของการงาน ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที นับจากกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านนั้นได้ทำก็จะประสบความสำเร็จ สิ่งไหนที่ติดติดขัดขัดเมื่อถึงกลางเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2567 ปัญหาเรื่องงานก็จะคลี่คลายและราบรื่นดี สำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจของท่านก็จะเติบโตอย่างรวดเร็ว ถ้าหากมีกิจการงานในการค้าการขาย ท่านก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า งานที่ยุ่งยากๆแต่ได้รับผลดีอย่างแน่นอน การเงินคลี่คลาย บริหารจัดการเงินได้อย่างลงตัว ที่ว่าตั้งแต่เริ่มต้น สำหรับเรื่องการเงินของท่านนั้นโดดเด่น เพราะว่าดวงชะตาราศีของคนที่เกิดในราศีพฤษภ จะมีข่าวดีเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เพราะเป็นราศีที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และไม่ต้องกังวลกับเรื่องใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน สิ่งเหล่านี้จะมาทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีความก้าวหน้า มีเงินมีโชค ได้อะไรมาแบบฟุกๆ แบบไม่คาดฝัน หรืออาจจะได้ทรัพย์สมบัติที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ นับจากช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตของท่านทางด้านการเงิน จะคึกคักหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หนี้สินที่ท่านมีอยู่นั้น ท่านก็จะได้นำเงินไปปลดหนี้ปลดสิน หลังจากนั้นชีวิตของท่านจะมีความสุข ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคขวางทางท่านได้โดยเด็ดขาด ถือว่าการเงินและการงานของคนที่เกิดในราศีพฤษภ เป็นราศีที่ดวงแรงที่สุดในเรื่องของการเงินและการงาน ปัญหาทั้งสองเรื่องจะคลี่คลายและหายไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดมาขวางทาง สำหรับเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภแต่ต้องหลังจากวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2567 เป็นต้นไป การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจะได้ผลดี ใครที่ติดขัดเรื่องของการเงิน กลางเดือนพฤษภาคมทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานก็จะคลี่คลายและราบรื่น ให้ทุกท่านลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดู อาจจะเป็นการซื้อหวย2ตัว3ตัว ท่านก็จะถูกหวย2ตัว3ตัวตรง ได้หยิบจับเงินหมื่นเงินแสน เพราะเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านจะดวงดีช่วงหลังกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป หรือถ้าหากมีการสุ่มซื้อลอตเตอรี่ ท่านอาจจะได้หยิบจับเงินล้าน เงินร้อยล้าน เพราะว่าท่านนั้นถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของคนที่เกิดในราศีพฤษภในช่วงหลังกลางเดือนพฤษภาคม ดวงในเรื่องต่างๆ ท่านนั้นสมหวังดั่งความมุ่งมา่ปรารถนา แต่ถ้าหากมีการได้รับรางวัลใหญ่ แล้วโชคลาภวาสนาต่างๆ จะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ดวงค่อนข้างแรงและอาจจะเป็นทุกขลาภ หากได้รับเงินก้อนโต ให้ท่านนั้นแก้เคล็ดด้วยการทำบุญทำทาน หรืออาจจะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ เช่นการปล่อยนกปล่อยปลา ให้เขาเหล่านั้นเป็นอิสระในการใช้ชีวิต ผลบุญกุศลในครั้งนี้ ให้ท่านนั้นอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่ตามจองล้างจองผ่านชีวิตของท่านอยู่ ให้เขาเหล่านั้นมารับผลบุญในครั้งนี้ บุญกุศลที่ท่านได้ทำจะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่าน ส่งผลให้ท่านนั้นทำกิจการงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จ การเงินก็จะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย โชคลาภวาสนาก็เช่นกัน ท่านจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ หรืออาจจะถูกตามกำลังศรัทธาที่เราซื้อไว้ ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวบอกลาความยากจนและความซวยของท่านได้เลย เพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตของท่านถือว่าทุกข์ทรมานมากพอแล้ว ทำอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ หยิบจับอะไรก็มีแต่อุปสรรคมาขวางทาง นับจากนี้ดวงชะตาชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยน พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่ชีวิตของท่านนั้นไม่มีอะไร นับจากกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ท่านจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด การงานที่ยังติดติดขัดขัด ท่านก็จะประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นไปในทุกๆด้าน ขอให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน และจะนำพาชีวิตของท่านไปสู่หนทางที่เจริญก้าวหน้า ให้ทุกท่านนั้นเปิดรับสิ่งใหม่ๆเหล่านี้ ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายที่หมอดูชื่อดังได้ทำนายทายทักไว้ตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ชื่อดังก็ได้ทำนายทายทักไปในทิศทางเดียวกัน ว่าดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภ ท่านจะได้หลุดพ้นจากข้อกรรมต่างๆเพราะบุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ รวมถึงบุญเก่าจะหนุนนำชีวิตของท่าน เมื่อถึงกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนจากที่ไม่มีท่านก็จะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเก็บ ใครที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ฟ้าได้กำหนดเอาไว้แล้วว่าให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภมาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ ขอให้ทุกท่านนั้นน้อมรับคำทำนายเพื่อที่จะให้ดวงมหาเฮงดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านนั้นเปิด ขอให้ทุกท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชคเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน และกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำจะส่งผลย้อนกลับมาถึงตัวท่านอย่างแน่นอน ให้ทุกท่านนั้นอยู่ในศีลในธรรม ถือศีลภาวนาอุทิศบุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร บุญเก่าจะช่วยหนุนนำและส่งเสริมในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ให้ประสบความสำเร็จ สุดท้ายขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัว ดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้หมดทุกข์หมดโศกหายเจ็บหายจนร่ำรวยเงินทองเป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านพันล้านในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ